อันนี้คือเรืออะไรคะ อ่าเรือบรรทุกสินค้าใช่ไหมคะเห็นไหมคะ ลำจะเป็นไงใหญ่หรือเล็ก ใหญ่ ถ้าเรือลำใหญ่สามารถที่จะ บรรทุกสินค้าได้มากใช่ไหมคะถ้าเรือลำเล็กก็จะบรรทุกสินค้าได้น้อย อ่ะขั้นตอนการต่อไปนะคะเด็กๆคุณครูจะแจกกระดาษให้เด็กๆพับเรือนะคะ คุณครูต้องการให้เกิดความแตกต่างระหว่างเรือสองลำนี้และเราต้องการให้เรือนั้น คงทนสามารถลอยน้ำได้นานบรรทุกสินค้าได้นานนักเรียนลองดูอุปกรณ์ในกระบะของนักเรียน ว่าเราต้องใช้อะไรคะ
สกอตเทปกันกันน้ำได้ครับ
อ๋อ นักเรียนบอกว่าใช้สกอตเทปเพราะเขาทำไม
กันน้ำ
กันน้ำได้นะคะนั้นเดี๋ยวเด็กๆก็ลองเอาสกอตเทปพันเรือหนึ่งลำนะคะส่วนอีกลำหนึ่งเราไม่ใช้สกอตเทปค่ะเดี๋ยวพันเลยค่ะ นักเรียนติดไปทำไมคะ
ติดเอาไว้ในติดติดกัน
ติดเพื่ออะไรคะ
ติดให้เรือกันน้ำครับ
กันน้ำได้ทำให้เรือทำไม
ไม่ให้จม
อ๋อไม่จมนะโอเคค่ะ
ตาม
อ่ะเริ่มปฏิบัติเลยค่ะ ใจเย็นๆค่ะนับด้วยได้กี่ลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ถ้าไปซีกเดียวกันเป็นไงคะถ้าน้ำหนักไปซีกเดียวกันเป็นยังไงเป็นไงเรือเกิดอะไรขึ้นแล้ว
ลง
เรือเป็นไงคะ
จมสี่ลูก
อ่ะเห็นไหมคะอันนี้คือเรือจมแล้วนะคะ
โอ้ยจมจมแล้ว
จมยังคะ การใดที่จะทำให้เรืออยู่ได้นานอ่ะเดี๋ยวลองกลุ่มนี้ซิกลุ่มนี้บอกครูซิว่าต้องทำอย่างไร
ห้ามใส่เยอะ
อ่ะเราต้องเรียงเป็นไงคะ
แล้วคนนี้
อ่ะ ดูนะ เมื่อกี้นี้นักเรียนใส่ไปทำไมคะใส่ไปข้างเดียวกันใช่ไหมอ่ะมันก็เลยน้ำหนักเป็นไงน้ำหนัก เยอะน้ำหนักจะไหลไปที่ข้างที่มีน้ำหนักมากใช่ไหมเรือก็เลยจมอ่ะใส่ได้อีกค่ะ อ่ะ อ่ะเด็กๆมาดูวิธีการใส่มาดูเร็ว อ่ะเด็กๆมาดูตรงนี้ ลงมือเลยค่ะ แล้วนับด้วย ลำที่มีสกอตเทปนะ
จากการทำกิจกรรมพบว่าเรือลำที่หนึ่งไม่ได้ติดสกอตเทปไว้ใต้ท้องเรือ จึงทำให้เรือลำที่หนึ่งจมน้ำเร็วกว่าเรือลำที่สอง เรือลำที่สองติดสกอตเทปไว้ใต้ท้องเรือ จึงทำให้เรือลำที่สองไม่จมน้ำและบรรทุกของได้มาก ขอบพระคุณครับ